เอาละครับ สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมตูนอาคามี่ Promlabok ขอต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Little Nightmares นะครับ DLC The Resident Part ที่ 1 เป็น DLC ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน เราจะจบ Little Nightmares ภาคแรกแล้ว สำหรับความเดิมตอนที่แล้วนะ เป็นภาค The Hideaway นะครับ เราพาตะนอนหมวกตะนอนหมวกด้วยนะสองหมวกเลย พาตะนอนหมวกนะครับ มารวบรวมกลุ่มกัน มาที่หน้าเตาเผาถ่านอ่ะ แล้วน้องๆก็ช่วยทำการยกถ่านนะครับ ไปเผาที่เตาให้เรา ทีนี้ตัวลิฟต์ก็เริ่มทำงานแล้ว หลังจากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์นะครับ มาเจอกับบ้านของเหล่าตะนอน เขาอยู่กันเยอะมากเลยทุกคน เขาอยู่กันแบบหน้าเตาผิงอ่ะ เพื่อแบบเหมือนรับไออุ่นจากไฟนะครับ มันอบอุ่นมากเลยซีนั้นอ่ะ อบอุ่นหัวใจโคตรๆเลย ผมไม่อยากจะออกจากตรงจุดนั้นเลยนะครับ ทีนี้หลังจากความสงบมาเยือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่น่ากลัวก็เริ่มตามมาอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือเราเจออาเจเจที่ลิฟต์และอาเจเจก็เงยหน้าขึ้นมา มองเรา แล้วก็จบ ทำให้เรามาเริ่มอยู่ตรงบนลิฟต์ตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยจะพร้อมเลย แต่ไปกันเลยดีกว่าทุกคนปะ ตื่นได้แล้วน้อง เราต้องออกไปจากที่นี่กัน เราขึ้นบน ปะ คือ โอ้โห ไม่ได้เล่นสักพักใหญ่ๆอ่ะคุณผู้ชม ขออภัยด้วยนะ อาจจะงงๆปุ่มนิดนึง <laughs> งงนิดหน่อย ไปเลย เราจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้เฮ้ย น้องหมวก นั่นไงมีตาน้อนอยู่ด้วย ทำไมมีตาน้อนอยู่ตรงนั้นวะ ว้ายน้องยังหนีเราอยู่เลย หรือว่าเป็นคนละแก๊งกับน้องหมวกที่ อยู่ตรงไอ้บ้านพักตากอากาศตรงนั้นวะ ผมว่ามีความเป็นไปได้นะ มีหุ่นยนต์เด็กแล้วอะหุ่นยนต์ที่ไหนหมายถึงตุ๊กตาเด็ก เราเข้าไปในรูนี้กันดีกว่า อุ้ย วาย อันนี้คือห้องสมุดเหรอ ห้องนั่งเล่นของอาเจเจป่ะเนี่ย ลงก่อน โอ้ ดีนะมีสมุดรอง ไม่งั้นน่าจะตัวพับ อุ้ย หยิบสมุดได้ด้วย โอ้ บรรยากาศกับเพลงน่ากลัวโคตรเลยคุณผู้ชม เกาะ ดึงเหรอ ดึงได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ น่าสยดสยองเหลือเกิน อุ๊ย ทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปได้ ทางนู้นก็ไปได้ เราไปทางไหนก่อนดีอะขวาร้ายซ้ายดี เอาไปขวาก่อนแล้วกัน เฮ้ย นั่นมันมีหน้าอาเจเจด้วย เราเห็นหน้าอาเจเจด้วย หน้าคุณผู้ชม เห็นปะ นั่นคืออาเจเจ อุ้ย โอ้ย ดูท่าแล้ว DLC นี้เราจะได้ใช้ไฟฉายยาวๆแน่ๆเลย เราไปทางขวาก่อนดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย อายา คืออะไรอ่ะ อาเจเจเขาอุ้มเด็กอ่ะทุกคน ดูดิ อุ้มตุ๊กตาเด็กอ่ะ หรือเขาอยากมีลูกหรอ แต่มีลูกไม่ได้อย่างนี้ป่ะ ไม่รู้อ่ะ ปิดไฟก่อน เราต้องใช้ความมืดในการอำพรางตัวเอง หู อะไรวะเนี่ย มันใหญ่โคตรเลย อุ๊ย น้องพาเราไปไหนไปเนี่ย ไหน น้อง อะไรอ่ะ ตุ๊กตา ตุ๊กตุ่นตุ๊กตา ผมมีความรู้สึกว่ามันต้อง ไม่ได้ มันน่าจะต้องเอาของอะไรมาวางอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นพื้นปะ คุณผู้ชมดูดิ พื้นมันจะเป็นเห็นปะ เป็นวงกลม เป็นสามเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย มันต้องมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันแน่ๆเลย แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ไป เราขึ้นไปข้างบน อย่าเสียงดัง วิ่งแล้วเสียงดัง เราขึ้นไปข้างบนกันก่อนดีกว่า ค่อยๆเดินไปแล้วกันนะ อันนี้คือเขาใส่หน้ากากหรือหน้าจริงๆของเขาอ่ะ ไม่แน่เนื้อเรื่องของคราวนี้เราอาจจะได้เห็น หน้าจริงๆของอาเจ้เขาก็ได้นะเนี่ย อาเจ้ผมสลวยเนี่ย โอ้ นี่ไง ผมว่านะ พอผมหยิบปุ๊บ นั่นไง ผมว่าแล้ว วางก่อน วางที่เดิมก่อน ไม่ได้ เหมือนเราต้องหาอะไรมาวางแทนแน่ๆเลย เดี๋ยวผมไปวิ่งหาก่อนนะ ขอวิ่งโซนก่อน ทางขวาไปไหนได้ไหมเอ่ย หรือเราต้องขึ้นบนด้วย น่าจะต้องไปหลายทาง ผมขอวิ่งดูทางขวาก่อนแล้วกันนะ อุ๊ยเมื่อกี้ใหญ่อะ น้องเหรอ ตะนอน ตะนอนเบา ตะนอนเบา นอนไหม ไม่น่าใช่นอน ไม่น่าใช่นอน เรา วิ่ง เอ๊ะ มันวางอยู่ตรงกลางเหมือนว่าจะเป็นรู เฮ้ย เป็นรูแน่เลยทุกคนเนี่ย รูแน่ รูปะ ร่วงไหม ไม่ร่วง อ้าว มีความรู้สึกเหมือนมันจะร่วงได้เลยอะ ร่วงไม่ได้เหรอ ปีนก็ไม่ได้ หรือว่า ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ ชัวร์เลย ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาวิ่งหยิบ น้องหยิบเร็ว ผมว่าใช่ เฮ้ย โอ้โห ถือทีละ2เล่มได้ด้วยเหรอ เก่งจัง นี่ วางซ้อนปะ วางซ้อนให้สูงสูง พอสูงเสร็จปุ๊บ เราก็กระโดดทับ ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือว่าต้องไปหาสมุดเล่มอื่น นี่ไง มันมีสมุดเล่มอื่นด้วย ผมว่าพอเอามันไปวางเยอะๆ พอมันหนักอ่ะ คุณผู้ชม มันก็จะ พัง แต่เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมต้องทำให้พื้นมันพังก็ไม่รู้อ่ะ ลองดูก่อนแล้วกัน ยังไม่พอ ขึ้นไปข้างบนเหรอ เราต้องการสมุดเยอะกว่านี้ครับ นั่นไง ไปไม่ได้ น่าจะต้องเลื่อนไปทางซ้าย ลงมา เราต้องการอีกกี่เล่มเนี่ย แต่ว่าเหมือนอาเจ้เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรพวกนี้เลยเหรอแปลกจัง ปีนไปเร็วน้องเปิดไฟด้วย มืด อ๋อฮะ อุ้ยติดอะไรเนี่ย โยนเอาไว้ นี่แหละ นี่แน่ ยังอีกเหรอ ต้องไปเอาจากที่อื่นมาด้วยป่ะเนี่ย เมื่อกี้ถ้ากระโดดลงไปผมว่าเอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรด้วย ยังไม่พังอีกเหรอ จริงดิ ยังไม่พัง เอ๊ะมันพังยากพังเย็นแท้หนอ อาจจะต้องไปหาเพิ่ม มีปะตรงนี้มีปะไม่มีเหรอ ไม่มี อาจจะต้องไปหาเพิ่ม มีปะสมุดข้างหน้าหยิบได้ไหม หยิบไม่ได้ ผมงงต้องไปไหนมั่งเนี่ย เรารู้แค่ว่าต้องไปด้านซ้ายนะครับไปเอา โยกก่อนเอาดึงน้อง มันจะมีตุ๊กตาอยู่ด้านซ้ายมือ1อัน นะครับแล้วก็ด้านล่าง มี1อัน แล้วก็น่าจะข้างบนนี่แหละอีก1อันเป็น3อัน อ๋อนี่ไงเราต้องเอากุญแจมาไว้ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ puzzle อะไรวะเนี่ย หมุนแป๊บ ไม่ใช่ ติด มันติดหมดเลย หรือเราต้องเปิดไฟเนี่ยเหรอ นี่ โอ้ ผมว่าน่าจะต้องส่องไฟไปหาลูกตา3อันแน่ๆเลย ดูท่าละ แต่ว่า กดปุ่มปะ ลองกดปุ่มดิ นี่ นั่นไงหลับแล้วหนึ่ง นี่ นี่แน่ ไม่ใช่กดอีกนี่แน่ กดอีกนี่แน่ แล้วก็หมุน กดอีก กดนี่แน่ นี่แน่ เราต้องล็อก มันคือการล็อก เราต้องหันไป3มุม อันนี้น่าจะถูกหรือปะ นี่เนี่ย วายไม่ถูก หรือว่าเราต้อง หันมามุมนี้ ไม่ใช่ อันนี้คือล็อก อ๋อ นี่ไง แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน ดึงมานี่ แล้วก็กดจิ้มไป นี่ แล้วเราก็เอาอันสุดท้าย อันสุดท้ายหมุน โอเค ได้แล้ว เราก็เลื่อนมาข้างในสุด แล้วก็ให้มันหมุนไปฝั่งนู้น ก็จะจิ้มลูกตาทั้งหมด3ลูก เรียบร้อยครับผม แล้ว อย่างไรหรือ หือ อันนี้เหรอ นี่แน่ส่องไฟ เฮ้ย เอ้า ได้ด้วย วู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหยียบแป๊บ ลิฟต์ เรามีลิฟต์ด้วย เราไปข้างบนก่อนแล้วกัน ไปเป็นจุดๆนะคุณผู้ชมนะ แต่ดูห้องมันเหมือนจะมืดมากเลยนะ เหมือนห้องมันจะมืดมากเลยล่ะ มืดมากจริงๆด้วย มืดมาก รูปปั้นอาเจเจ นี่เนี่ย รูปปั้นเขาเต็มบ้านไปหมดเลยอะคุณผู้ชม น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย รูปอะไรเต็มไปหมดเลยอะ เอ๊ะ มีรูป โอ้ อันนี้คือรูป มีรูปพ่อครัวด้วยอ่ะคุณผู้ชม ดูดิ โอ้ รูปเยอะโคตร นั่นใครอ่ะ ตรง กลางใครไม่รู้ ทำไมเหมือนได้ยินเสียงใคร ถอนหายใจ อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ย รูปแต่ละคน นั่นใครอ่ะ ครูใหญ่อ่ะ ครูใหญ่อะไร ครูใหญ่พูดอะไรมั่วซั่วหมดก็ไม่รู้เนี่ย จิ้ม นี่ เปิดไฟ อันนี้คือเปิดไฟ เปิดทำไม เปิดไฟ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีหินอะไรบอกเราสิ อันนี้เป็นรูปคนจมูกยาว รูปเด็ก ต้องกลับไปดูได้ไหม นี่ป่ะ หินมันน่าจะอยู่ห้องนี้ป่ะ นี่ไงมีคนจมูกยาวด้วย จมูกยาวแล้วก็ นู่น เนี่ยจมูกน่ะคนในผมหวีแสกกลางน่ะแล้วก็คนนี้ แล้วก็คนจมูกแหลม นี่คนนี้คนนี้มีคนนี้ไม่มีคนนี้ไม่มี นี่คนนี้ไม่มี แล้วก็คนนี้ไม่มีคนนี้ไม่มี คนนี้ไม่มี คนนี้ไม่มีเราก็ปิดไฟ คนนี้มีป่ะคนนี้มีคนนี้มี คนนี้มี แล้วก็นี่คนจมูกแหลม นี่คนนี้มี มีใครอีก มีใครที่ต้องมีอีกคนนี้มีปะคนนี้มีหรือเปล่าไม่จำไม่ได้แฮะ มี ผู้หญิงแก้มย้วย มีตะนอนที่ผม มีอยู่หย่อมหย่อม นี่ไงตะนอนผมหย่อมมี ตะนอนผมหย่อมมีแล้วก็เจ๊แก้มย้วยมี นี่อันนี้มีอันนี้มี นี่ เจ๊แก้มย้วยแล้วก็ตะนอนผมหย่อม นั่นไงจริงด้วย มีจริงด้วย ว้าว ลูกตาอีกแล้ว นี่ไง เราจะได้แล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมคุณผู้ชม ขวามือเหมือนจะไปได้หรือเปล่าเอ้ยมีรูไปได้ผมขอดูก่อนนะ ว้าว อีหยังว่ะ อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง เราได้ขวดแล้ว อือหือแผนที่สมบัติวันพีซ ขอบคุณครับ ไป เราได้แผนที่สมบัติมาแล้วสบายใจ เราต้องหยิบสิ่งนี้ แล้วก็เอาไปไว้ข้างล่างลูกตาลืมจริงด้วย โอ้ยแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย โอ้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 แข็งแข็ง อ๋อ โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้ย แข็งเลยเอ้ย เป็นก้อนหิน โอ้โห ไอ้ลูกตานี่มัน อุ้ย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  รอมันหันไปก่อน เดี๋ยวมันจะหันกลับมา อ๋อ แพทเทิร์นเป็นแบบนี้ ได้เลย นี่เตะเอา เฮ้ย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 ยา เกือบแล้ววู้ฮู้ เอ้ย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 โอ้โหมันเกือบแล้วไป อ้าวไม่ได้ อ๋อ ต้องโยนเปิดด้วยเหรอย่า โอ้ยโอ้ยเกือบ เปิดนี่ โอ้โห เล่นเราทุกเม็ด มันจะเล่นเราทุกเม็ด เฮ้ยมันหยิบยากจังอ่ะ ไปเร็วหยิบเออรีบไป เย่ ไป เราไปกันดีกว่า อะไร ใครพูดอะไร โอ้ แวบแวบ ผมเห็นอะไรแวบแวบคุณผู้ชมเห็นปะ ไม่นะเราจะโดนแล้วเหรอ ไม่นะ อย่ามาหลอกซะให้ยากอีเราไปแล้วโว้ย ได้มาแล้วเย้ เราได้มาแล้ว อย่ามาหลอกเราซะให้ยาก อ้าว อะไรวะเนี่ยอ้าว เย่ อ่ะ โอ้โหติดล่องแล้วก็ ไอ้บ้าเอ้ยเอาใหม่สิ ลงใหม่ ตายเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อ่ะเราได้มาแล้วอันสามเหลี่ยมนะครับ เซฟด้วยคุณผู้ชม เซฟแล้ว สามเหลี่ยมวาง ทีนี้เราจะขาดอีก2อัน เป็นวงกลมกับสี่เหลี่ยม นะครับแต่เดี๋ยวไว้มาหาต่อกัน part หน้าก็แล้วกัน เฮ้ย เล่นมาแค่ประมาณ20นาทีนี่มือผมเย็นมากเลยคุณผู้ชม มันน่ากลัวมากเลยอันเนี้ย สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการพาน้องฟ้าออกไปจากที่นี่ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีสวีดัต บ๊ายบายครับผม